ครับวันนี้เดี๋ยวดูวิธีการแต่งหน้าใสโดยใช้ plugin นะครับ ก็ที่บอกไปคราวนี้ก็ ลองทำดูง่ายๆ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ เป็นหน้าที่รูปที่เราจะทำนะครับ ก็ คอมช้าสักเล็กน้อยสักครู่นะครับ พอดีจะซูมเข้าไปให้ดูรายละเอียดนิดนึง นะครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็ดูหน้าตาขลักอ่าคราวนี้ ก็ไปที่ฟิลเตอร์นะครับ หลังจากที่ลง plugin แล้วก็จะอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ Portraiture นะครับ เข้ามาเราก็ผมก็จะปรับตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันเป็น preview เดียวแบบนี้นะครับ ผมก็จะทำการปรับ นะครับ ให้ดูมีอันนี้เป็น before นะครับ อันนี้ after อย่างนี้เอ๊บเห็นไหมครับ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เราปรับแค่ preset ของมันให้เป็น smooth high นะครับ แล้วแต่ความชอบหรือ smooth normal แล้วแต่ นี่ก็เลือกใช้ดูนะครับ แค่นี้เองโปรแกรมนี้ใช้ง่ายมาก สังเกตว่าผมลองปรับเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้มีบางจุดที่ไม่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปเก็บด้านนอกเอาก็ได้นะครับ กดโอเคไปเลย ตรงนี้เราไม่ต้องปรับนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งว่าอะไรคืออะไร กดโอเคนะครับ ปั๊บ ก็อันนี้ resolution ไฟล์ใหญ่หนึ่ง คราวนี้หน้าก็จะใส ง่ายๆเลยครับ โปรแกรมฉลาดไม่ต้องแต่งอ่ะสังเกตว่าจะมีริ้วรอยก็อย่าลืมใช้ ตัว Spot Healing Brush Tool นะครับ กดลงไปนะครับ ซูมเข้าไปตามที่ต่างๆ คลิกขวาให้ brush ใหญ่ขึ้นนิดนึง คลิกขวานะครับ ก็เปลี่ยน brush size ก็โอเค คราวนี้ผมก็จะทำการ ปึ๊บ แบบนี้เห็นไหมครับ ก็จะหายนี้ด้วย จิ้มลงไปทีหนึ่งตรงนี้ด้วย ตรงไหนที่ดูไม่เรียบร้อยก็จะ ทำให้มันเรียบร้อย โอ้ ตรงนี้พลาดนะครับนะครับ มีขนนิดหน่อย โอ้ย ตรงไหนพลาดก็ Ctrl Z กลับไปนะครับ พยายามเก็บให้เรียบร้อย นะครับ ให้ดูเรียบร้อยนิดหนึ่ง อ่า ต้องการความคมของภาพจริงๆก็ปรับข้างในเมื่อกี้ก็ได้นะครับ อันนี้ ให้ดูแค่เบสิกคร่าวๆครับ ก็ดูวิธีการใช้ง่ายๆนะครับ วิหลุดมานิดนึงนะครับ ช่างมัน โอเค ก็ดูโดยรวมแล้วก็โอเคละ หน้าก็ใสด้วยความรวดเร็วไม่เกิน สอง นาที <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ